มามาพี่น้องมาเก็บหมากพรืนนำกันเด้อพี่น้องเด้อหมากพรืนหมากคุยโนละเนาะพี่น้องเนาะภาษาลาวนี่เอิ้นว่าจังใดเนาะพี่น้องเอ้ยภาษาลาวภาษาไทยนี่บ่จักละ นี่หมากพรืนเนาะ แซ่บได้พี่น้องส้มๆหวานๆพี่น้องเอ้ย
ฝรั่งเขาเจ้าบ่กิน
บ่เขาเจ้ากินของคนเพิ่นก็ไปเฮ็ดกงฟิเจือกนั่นล่ะฝรั่งเฮ็ดกงฟิเจือก เฮ็ดน้ำหมากไม้ ดื่มพี่น้องแล้วก็เฮ็ดขนม เอาไปเฮ็ดขนมเฮ็ดตักนะแซ่บพี่น้องเอ้ยนี่ หมากพื้นฝรั่งหมากพื้นเห็นบ่มันเป็นหน่วยไปสิละพี่น้องส้มๆหวานๆนะเฮ็ดแจ่วจ้ำเฮ็ดจ้อยเจ้จ้อย <laughs> เว้าก็บ่ถูกขอโทษพี่น้องเอ้ยแม่ค่อยเพิ่นเก็บเอา พากันไปเก็บผักมาแล้วก็มาเก็บหมากอันนี้ พี่น้องเอ้ยสิแหละเนาะ คนบ้านนอกบ้านนาพี่น้องเอ้ย นั่นแหละเก็บเอา หมากพื้นเด้อพี่น้องเด้ออันนี้หมากพื้นหมากคุยโนล่ะ เดี๋ยวเขาเจ้าก็เอิ้นคุยโนดาแซงเนาะอันนี้มันบ่แม่นอยู่อาแซงมันบ่ได้อยู่อาแซงมันอยู่อัน มาเคยพี่น้องเอ้ยนี่เก็บเอาเลยล่ะรถมา พุ่นเต็มอยู่พี่ตาสะออดนะพี่น้องเอ้ยพุ่นเนาะ แม่ตาละสะออดเห็นบ่ มามันเห็นบ่เนาะอีแม่เพิ่นเก็บ อีแม่ค่อยเก็บเต็มเลย แซ่บเป็นตะกิน แม่ตาก็มักคือกันละเอาไปเฮ็ดแจ่วพี่น้อง สิเฮ็ดแจ่วเอาเกลือใส่ซื้อแล้วก็ใส่หมักพริกแห้งนะพริกผงนะ อุ้ยอุ้ยนั่นวินอีกแล้วโอ้นะ
ระวังมันจะล้ม
เต็มแม่ค่อยเพิ่นเก็บเอา เก็บเอาใส่ถุงมาแม่เนาะ
เยอะหน่วยงามนี่เด้
โอ้ยแบบใดเก่าแล้วแซ่บเบิดละ
มันบ่แซ่บได้มันแมง
อ่ะมันมีหน่วยแมงนะว่าแม่ นะพี่น้อง
มันเป็นหน่วยแมงเป็นหน่วยบ่แมง
อุ้ยตกหลุดมือนำ โอ้ยโทษพี่น้องเอ้ย
อ่อนเนาะ
โอ้ย
งามขนาด
บักง่ายบักง่าย
เข้าป่าเข้าดงแล้ว
อยากคือแม่เพิ่น
อันใดผ่านตาเก็บหมด
ว่าแต่แนวกินได้ บ่ให้เหลือเลยพี่น้องเอ้ยพี่โอ้ยตัวนี้อยากเน่า หมากแมง บอกพี่น้องอันนี้แม่ เห็นบ่พี่น้องเนาะอยู่เทิงโอ้อยู่เทิงแม่เห็นบ่หมากใหญ่ๆเห็นบ่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่เอางานี่นี่แม่งาลูกจอกมานี่
งามขนาด
นี่พี่น้องเอ้ย มันบ่แม่นของไผเด้อพี่น้องมันแบบมันเป็นนาเป็นเฮือนะเขาเจ้าป้อยนะพี่น้องเขาเจ้าอาบักโดเน่เขาเจ้าปะไว้แหละมันเขาเจ้าบ่มาเก็บมีแต่มันเน่าที่มันซื้อเฮาบ่เก็บกับมันเน่า เอามาเก็บเอาไปกินดีก่อนมันเน่านะพี่น้องนี่ก็กินบ่เบิดดอกเก็บบ่เบิดดอกมันยังมันหลายอยู่พี่น้องเอ้ย หลายพุ่นเต็มเบิดกองแม่ต้าก็สิสั้นได้ว่าแม่ต้าเก็บนำ
พอแล้วติลูก
พอแล้ว ไป
กินบ่เบิดดอก
พอกับพอ สะอ่อน ไปดูนี่พี่น้อง มีกองพี่น้อง เต็มอยู่
เสียดายอยู่ใกล้เนาะ
เออ บ่ได้ ลูกสิเก็บให้ดอก คันอยากได้อีกหั่น ลูกสิเก็บไปให้ ว่าแต่กินเบิด แล้วก็บอกไว้ ย่านแต่มันสิสุกก่อนเท่านั้นล่ะ โอ้ย สุกก่อนเละเลยพี่น้องเอ้ย ไปละพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ไปเด้อเด้อพี่น้องเด้อ เท่านี้ละพี่น้องเอ้ย สบายดี อยู่ดีมีแฮงเบิดสุคู่สุคนเด้อพี่น้องเด้อ ไปละ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี